สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวแพ็กเกจ ทรานเฟอร์ปั้ม ที่เหมาะสำหรับนำไปใช้กับอาคารสูงไม่เกิน เจ็ด ชั้นนะครับ นั่นหมายถึงว่าสูบจากถังเก็บน้ำบนดินขึ้นไปเก็บบนถังเก็บน้ำชั้นดาดฟ้านะครับ สำหรับในชุดนี้ก็จะประกอบด้วยปั๊มน้ำยี่ห้อซูเปอร์ปั๊มหรือที่พวกเราชอบเรียกกันว่าปั๊มน้ำมิตซูบิชิรุ่น ดับเบิลยู ซี เอ็ม สองสองศูนย์ห้า เอฟ ที ขนาด สองจุดสอง กิโลวัตต์ สาม แรงม้า ไฟฟ้า สามร้อยแปดสิบ โวลต์ ทำแรงดันสูงสุดได้ที่ สามจุดสาม บาร์ สูบน้ำตรงจุดใช้งานได้ที่ สองร้อย ลิตรต่อนาทีนะครับ เป็น ทรานเฟอร์ปั้มแบบปั๊มสองตัวนะครับ สลับได้ช่วยกันทำงานนะครับ ตู้ควบคุมเป็นแบบกันน้ำชั้นเดียว สามารถเลือกใช้งานได้ทั้งแบบออโต้และ manual มีฟังก์ชันการตัดน้ำต่ำกว่าระดับที่ถังดูดหรือบ่อดูดนะครับ Low Tank Low Level มีไฟโชว์และ alarm เสียงเตือนนะครับ มีฟังก์ชันการแจ้งเตือนน้ำล้นบ่อล่างนะครับ Low Tank High Level มีไฟและ alarm เสียงเตือนนะครับ มีฟังก์ชันการแจ้งเตือนน้ำต่ำกว่าระดับที่ถังด้านบนนะครับ High Tank Low Level มีไฟและ alarm เสียงเตือนนะครับ และปั๊มจะทำงานสองตัวพร้อมกันนะครับทำช่วยกันนะครับ มีฟังก์ชันการแจ้งเตือนน้ำล้นถังด้านบนนะครับ High Tank High Level มีไฟและ alarm เสียงเตือนนะครับท่อร่วมทางจ่ายขนาด สอง นิ้ว พร้อมหน้าแปลนประกบซ้ายขวา สามารถเลือกใช้งานได้ทั้งทางด้านซ้ายและขวานะครับ ประตูน้ำยี่ห้อคิตาซาวะ เช็ควาล์วยี่ห้อยูโรสต็อป มี pressure gauge ตัววัดแรงดันนะครับ แยกของปั๊มหนึ่งและปั๊มสองนะครับ ที่ทางจ่ายของปั๊มนะครับ แท่นฐานเป็นเหล็กรางขนาด สาม นิ้ว พร้อมยกสูง สิบ เซน เพื่อความสวยงาม และลดการเกิดสนิมของฐานรองปั๊ม สำหรับคุณลูกค้าท่านใดสนใจ แพ็กเกจ ทรานเฟอร์ปั้ม งานคุณภาพงานสวยๆแบบนี้นะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดหนึ่ง หกแปดสอง ห้าสามสามศูนย์ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ